ทุกคนรู้ไหมคะว่าต่อให้เราอ่ะคิดถึงอดีตมากเท่าไหร่ คิดมากเท่าไหร่ถึงอดีต มันก็ไม่สามารถทำให้อดีตย้อนกลับมาได้ ที่ผ่านมา นั่นเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีเรื่องค้างคาจิตใจ เราอาจจะรู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบ เราอาจจะรู้สึกว่าเราโดนทำร้าย โดนรังแก หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเราโง่ การที่จะแก้ไข หรือการที่จะลืมอดีต มีวิธีนะคะ ก็คือเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่ออดีตในเรื่องเรื่องนั้นนะคะ ต่อไปนี้เราก็มามองแง่ดีของอดีตเรื่องนั้น ว่าอดีตเรื่องนั้นอ่ะมันให้อะไรกับเราบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเคยให้เพื่อนยืมตังค์แล้วเพื่อนไม่คืน เปลี่ยนความรู้สึกเหล่านี้ให้มันเป็นแง่ดีให้หมดเลย เปลี่ยนให้มันเป็นแง่ดี และเราจะอภัยในเรื่องนี้ได้ง่าย เช่น คิดว่า เออ ก็ดีเหมือนกันที่เงินก้อนเนี้ยทำให้เพื่อนคนเนี้ยลาจากกันไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะ ก็ดีเหมือนกันที่เงินก้อนเนี้ย ทำให้ ทำให้เรารู้ตัวเองว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลย แต่เพื่อนคนนี้เขาไม่เห็นคุณค่า แสดงว่าเพื่อนคนนี้ไม่คู่ควรกับเรา มองในแง่ดีที่ว่า เงินก้อนนี้เป็นการซื้อเพื่อนคนนี้ออกไปจากชีวิตซะเถอะ คิดว่า อืม ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้รู้ว่าครั้งหน้าถ้ามีเพื่อนมาขอยืมเงิน เราจะได้ไม่ต้องให้ยืม หรือเราอาจจะให้เป็นการช่วยเหลือไปเลย โดยที่ไม่ต้องมาคิดว่าจะได้หรือไม่ได้ หรือเราอาจจะคิดว่า เออ เขาอาจจะไม่มีจริงๆอ่ะ เขาก็เลยไม่คืนเรา หรือเราอาจจะคิดว่าตั้งแต่ภพชาติปางก่อนละ เราอาจจะเคยไปยืมเงินเขาก็ได้ เงินก้อนนี้ก็เลยเป็นการใช้หนี้เพื่อน อ่ะ หมดพันธะหมดภาระต่อกัน ยิ่งเราคิดข้อดีของอดีตได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งอภัยให้เรื่องนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ